ตัวก่อนครับ
ครับผมยอดศิลปะรถไฟจัดเจ็ดครับ
วันนี้เจอกับราชนครเคยชกกับเขายัง
ครับ เคยนานแล้วครับ
เป็นไง
ชนะน็อกยกสี่
เป็นปีนะ
ครับ
วันนี้กลับมาเจออีกครั้งร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อย
115ครับ
ลงเกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
ปอนด์นิด
ปอนด์นิดเราซ้อมอยู่ที่
ๆรถไฟจัดเจ็ดครับ
ชะอำนะกี่วันซ้อมมารอบนี้
ครับ ประมาณ3 อาทิตย์ครับเกือบ 3 อาทิตย์
เรา ก็ประเภทมวย
ก็เดินเตะขาครับ
เตะ ขาอะไรประมาณนี้
ครับ
แล้วนครก็มีอะไรบ้างเนี่ย
ก็มีแข้งซ้ายครับมีหมัดครับ
แต่เราความสูงความยาวเราน่าจะได้ลอยกับเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ สูงประมาณ165ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ประมาณ57 58ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
23ครับ
ชกมาทั้งหมดกี่เป็นร้อยแล้ววันนี้นะ
ครับ
สามไฟหลังเป็นไง ชนะกี่ครั้ง
ยังไม่เกิดเลยครับ
วันนี้ต้องเกินเลยนะล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ครับ 115ครับ
วันนี้ก็115นะ
ครับ
115ต้องคุมไหมสัก
ประมาณ3-4 โลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้เปิดหัว
ครับผมยอดศิลปะทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชายแนะนำตัว
สวัสดีครับผมลั่นนครปอมพลนครอุบลหรือสามพยาเพชรมีอะคาเดมี่ครับ
วันนี้เจอกับใครยอดศิลปะ
ใช่ครับ
เชิญมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
แพ้น้องพี่เข้ามาครับ
นานยัง
นานแล้วครับ
เป็นปีได้ไหม
เป็นปีแล้วครับ
วันนี้เจอกันใหม่นะ
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
115ครับ
115เราไปซ้อมอยู่ที่
อึ่งอุบลครับ
อึ่งอุบลนะมีกี่คนในค่ายตัวนี้
ก็เยอะครับ
ค่ายใหม่ดิ
ครับ
กี่เปิดเป็นปีกว่าแล้วมั้ง2 ปีได้มั้ง
นานแล้วครับนานแล้ว
นานเลยนะแต่คู่ปล้ำคู่ซ้อมนะมี
มีครับ
เราประเภทยังไง
ก็เตะขาต่อยหมัดเนี่ยครับ
คู่ต่อสู้อะ
ก็สไตล์คล้ายกันเลยครับ
คล้ายๆกันความสูงความยาวน่าจะสูสีไหม
ซูซีครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
54 โล 21 ปีครับ
ชกมาเกินร้อยแน่นอน
ครับผม
3 ไฟต์นี่ชนะกี่ที
2ครับ
ชนะ2แพ้ล่าสุดเป็นไง
ชนะน็อกเป็นมงคลเล็กครับ
ที่
ที่นี่ครับรังสิต
นี่วันนั้นร้อยเท่าไหร่
115
วันนี้
ก็115
ก็เวทนี่สบายๆกี่โลได้คุมมา
ใช่ ก็2 โลกว่าเนี่ยครับ
2-3 โลน่าจะมีนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ อุบลราชธานีครับ
เอาฝากแฟนคลับอุบลนะวันนี้
ครับฝากพี่น้องชาวอุบลครับวันนี้ผมเอาชนะกลับบ้านแน่นอนเอากลับขายครับผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดี